ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะซ้อเขียวกับสภาพพี่น้องไปพบปะกับตัวเลขแนวทาง สูตรเลขกำลังวันนะคะสำหรับเลขสิออกเมื่อวันที่1มีนาคม67นะคะเป็นเลขวันศุกร์นะคะจะลงเลขกำลังวันให้กับพี่น้อง FC ค่ะวันนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาเที่ยวพบปะกับ ที่ภูมิ ดงหนองตาลนะคะภูมิดงหนองตาลค่ะพี่น้อง FC ค่ะวิวบรรยากาศค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะชมวิวบรรยากาศเนาะ ค่ะหมองจอดรถก็กว้างเต็มไปเบิดค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ มื่อนี้ซ้อเขียวได้ไปทำบุญบริจาคโรงศพมาแล้วนะคะค่ะซ้อเขียวคนคิงลุกยุบยุบอยู่ <laughs> ค่ะตอนนั้นโจกเงินนั่นเฮ็ดบริจาคโลงศพแม่พี่น้องเอ้ยซ้อเขียว คนกิ้งลูกยุบยุบอยู่ ค่ะ นี่คือวิวนะคะบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พาพุทโธกับพอมาบูชาปู่เนาะ ด้านนอกมีหยังเบิ่งบ่ ชาเนาะพี่น้องคะ อยู่ไก่อยู่ไก่เดินทางมาสักการะบูชาได้นะคะ เดินทางมาได้ค่ะ FC มาหลาย วันหยุดนะคะมีคนมาเที่ยวเยอะเลยทำบุญหลายค่ะว่าแล้วเนาะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะก็เป็นแน่สิล่ะค่ะวิวบรรยากาศในงานวัดดอนตาลนะคะ โอ้ยมีหอดหม่องบัดผมพยาบาลบัดพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดใหญ่อลังการกว้างขวางขยับขยายออกไปอยู่ค่ะ พี่น้องคะ นะคะเดินจอดรถก็กว้างนะคะ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องงามบ่ ค่ะ เดินทางมาร่วมสักการะบูชาได้นะคะทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง ค่ะ นี่คือวิวบรรยากาศด้านในนะคะ ค่ะบรรยากาศด้านในค่ะพี่น้อง คือคืนอยู่มีพี่น้อง FC มาหลายค่ะ
อีเจ้าดอกไม้ธูปเทียน
ยังมีอีกหลายอย่างเนาะพี่มีลมให้ฟรีพร้อมเนาะ พี่น้อง FC มาฮ้อนแดดเพิ่นก็มีฮ่มมาให้ มีผ้าถุงมี แนวไว้ให้พี่น้องเปลี่ยนผ้าเนาะผู้ใดแต่งตัวบ่เรียบร้อยเดินเข้ามากะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนค่ะพี่น้องคะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมาเปลี่ยนที่นี่เราก็แต่งตัวให้เรียบร้อยพร้อมที่จะมาสักการะบูชาได้นะคะ ทำตัวให้ดีทำตัวให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเราเดินสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่น้องคะค่ะ หลังจากไปชมวิวบรรยากาศที่วัดดอนตาลมาแล้วเนาะกลับมาชมตัวเลขแนวทางของเลขกำลังวันศุกร์นะคะงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ หลักศูนย์นะคะ มี 02 04 05 08 นะคะ หลัก1นะคะมี 10 11 14 15 นะคะ หลัก2มี 20 24 25 29 นะคะ หลัก3มี 30 34 37 39 ค่ะ หลัก4มี 44 45 46 48 นะคะ หลัก5มี 50 53 57 59 นะคะ ค่ะ หลัก6มี 61 64 66 69 นะคะ หลัก7มี 70 74 75 78 นะคะ หลัก8มี 82 84 85 89 นะคะ หลัก9มี 92 94 96 97 นะคะ ค่ะถ้าบ่มีในนี่บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้อง FC ค่ะ มันบ่เข้าค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักหลักใดก็จับเอาตามหลักนั้นเนาะพี่น้อง FC ค่ะ ซ้อเขียวกับมีตัวเลขแนวทางให้กับเพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะไล่เบิงทวนเบิงค่ะ หลัก0 02 04 05 08 หลัก 1 1 0 1 1 1 4 1 5 หลัก2มี 20 24 25 29 หลัก3มี 30 34 37 39 หลัก4มี 44 45 46 48 นะคะ หลัก5มี 50 53 57 59 หลัก6มี 61 64 66 69 หลัก7มี 70 74 75 78 หลัก8มี 82 84 85 89 หลัก9มี 92 94 96 97 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณานะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ซ้อเขียวค่ะ มีให้พี่น้องไว้พิจารณานะคะสำหรับเลขกำลังวันศุกร์นะคะงวดหน้าออกวันศุกร์อีกเนาะงวดวังหันวันศุกร์กะออกมา95 93เนาะพี่น้องคะเบิ่งเอาลวดอยู่ในนี่9 5 3 9 5เนาะพี่น้อง FC คะมันมีไปหมดเลยนะคะ พี่น้องคะค่ะงวดหน้าโซก็คิดว่ามันสิออกมาตัวเก่าได้พี่น้องเพราะว่าสูตรรังผึ้งมันแตกมาตัวเดิมนะคะ วิ่ง9เหมือนเดิมค่ะ พี่น้อง FC คะแต่ตัวประกบมี2กับ7นะคะ สูตรรังผึ้งนะคะพระเอกของงานเข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคมพี่น้องคะเข้ามาแต่เดือนธันวาสนดอกงวดแรกของเดือนธันวาเลยเนาะก็เข้ามาตลอดเลยเป็น6งวดแล้วนะคะ พิจารณาดีๆ พี่น้องงวดนี้อาจจะแตกอีกก็ได้นะคะ นี่เลขสายลับก็มาไม่ธรรมดานะคะค่ะเลขมันอยู่ในนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดว่าหลักใดเด่นก็เอาหลักนั่นนะคะ จับมาใส่กันรวดนี่คันว่า3มาก็เอา3เอา4ใส่เอา4มาก็เอาหลัก4ซะว่าสั่นก็วิ่ง ไปในแค่4คู่นี่แหละค่ะ แต่ละหลักสิมี4คู่เนาะค่ะ ช่วงเว้าก็แคปหน้าจอไปนำค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ของบ่มีฮากเนาะ ก็เอาไปพิจารณาไว้ ซื้อหลายก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เจ็บหนักค่ะ ตัวเลขแนวทางก็ไว้ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะ แล้วก็สำหรับอันงานวัดดอนตาลเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่บ่ทันเคยมาก็มาเด้อ เฮ็ดบุญนำกันพี่น้องคะ อยู่บ่ไกลจากบ้านซ้อเขียวดอกนะคะ มาก็ถามทางได้ค่ะ บ่ได้ว่ากัน อยู่แถวใดเขตใด เดินทางมาทางใดว่าซั่นก็ถามได้เนาะค่ะ เพิ่นกำลังสร้างไปเรื่อยๆค่ะ สร้างองค์เจดีย์ใหม่พร้อมค่ะ สำหรับผู้ใดเห็นคลิปไอ้ก่อนนั้นลงไปแล้วก็คงจะรู้เนาะว่าเป็นจั่งใด แต่ละจุดบ่คือกันเด้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ แต่ในจุดนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ด้านหน้าค่ะ ดูทางด้านหน้านะคะ ในโบสถ์เพิ่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ส่วนตรงอื่นกะมีหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ หม่องท่องเที่ยวก็ได้ แต่ว่าก็ไปบ่ฮอดบ่ถึงจักเทื่อ รถน้อยโพด บ่มีรถใหญ่ เมื่อยขับรถไกลตากแดดตากนายเลยกะเมื่อยล้าค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กว่าจะไปได้ตัวเลขแนวทางมาให้กะไปจนสุดชีวิตสุดหัวใจคือกันล่ะ ทำทุกอย่างด้วยใจรักนะคะ กว่าจะสำเร็จมาได้ทุกวันนี้นะคะ ต้องมีใจรักและก็ต้องมีกำลังใจจากพี่น้องเอฟซีเท่านั้นเนาะค่ะ ที่มาให้เป็นกำลังแรงใจเนาะ ซ้อเขียวอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจซ้อเขียวมาด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ติดตามช่องซ้อเขียว กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเนาะค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาก็บอกซ้อเขียวด้วย ทุกคนเลยที่บอกเนาะ มาบอกซ้อเขียวว่ากดแชร์เด้อ กดไลค์ให้แล้วเด้อ ว่าซั่นค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บุญนี้ให้จงคืนหาสู่ผู้ให้มาเด้อ หมู่เจ้ากดไลค์เม็ดเดียว หมู่เจ้าก็ได้บุญหลายแล้วล่ะพี่น้อง ทำบุญแบบไม่ต้องลงทุน แค่กดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญแล้วนะคะ ให้ตั้งแต่ส่ำนี้ล่ะไปเนาะพี่น้องคะ ผลบุญที่ให้มาให้ย้อนกลับคืนหาพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สมความมุ่งมาดปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมาค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ ซ้อเขียวบ่มีหยังสิเว้าหลายดอก เว้าแค่ตัวเลขแค่นี้ล่ะ มื้อนี้บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะ ผู้ใดมีเลขหยังมาบอกก็มาบอกเด้อ ซ้อเขียวจะลงให้ สำหรับไผมีตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะ สำหรับตัวเลขกำลังวันเอาไปพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็จัดนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ซ้อเขียวอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ